เคยเป็นไหมครับเวลาเราหาข้อมูลในเว็บไซต์หรือในสื่อออนไลน์เนี่ยบางทีเราค้นหาเป็น 10 เว็บเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจทั้งจดทั้งอ่านทั้งสรุปทั้งทำความเข้าใจแล้วเนี่ยบางทีเราก็ยังเข้าใจไม่หมดใช่ไหมครับแต่ถ้าผมบอกว่าตอนนี้มันมีเว็บเบราว์เซอร์ที่ช่วยหาข้อมูลให้เรา และสรุปให้เราทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น คุณอยากรู้ไหมครับว่าเว็บเบราว์เซอร์ตัวนั้นมันคืออะไร วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักเว็บเบราว์เซอร์ตัวใหม่จากทาง openai ที่ชื่อว่า Atlas ที่จะทำให้คุณเนี่ยหาข้อมูลจากเว็บไซต์ และใช้ AI ควบคู่กันไปได้โดยเราไม่จำเป็นต้องเข้าเว็บแยกเลยครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจครับว่าคำว่าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจริงๆมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันคืออะไรเนาะเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยครับมันก็คือตัวโปรแกรมที่เราเนี่ยใช้ในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเอง เช่น Microsoft Edge นะครับ Google Chrome หรืออย่าง Safari อะไรประมาณนี้นะฮะทีนี้เนี่ยก่อนจะมาเป็น Atlas เนี่ยครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 สักนิดหนึ่งนะครับ OpenAI เนี่ยเปิดตัว ChatGPT นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เราเอา AI เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับและต่อมาเนี่ยครับ ChatGPT เนี่ยก็ถูกเอาไปควบรวมกับซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆนะครับทำให้เครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยสามารถใช้ควบคู่กับ AI ได้ด้วยนั่นเอง แต่ตอนนี้ครับ OpenAI เนี่ยได้เปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวใหม่อย่าง Atlas ขึ้นมาเมื่อเดือนตุลาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ จากเดิมเนี่ยครับ ChatGPT เนี่ยเป็นเพียงแชทบอทที่ใช้ในการหาข้อมูล เราอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็ส่งไปยัง ChatGPT ให้ ChatGPT เนี่ยหาข้อมูลกลับมาให้เราถูกไหมครับ แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มี AI ของ ChatGPT เนี่ยฝังอยู่ในตัวที่ชื่อว่า Atlas นั่นเองครับ ถ้าเทียบกันนะครับ Atlas เนี่ยมันก็เหมือนกับ Google Chrome เหมือนกับ Microsoft Edge เหมือนกับ Safari แต่มี ChatGPT เนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเราจะเข้าเว็บอะไรนะครับ เราสามารถยิงคำถามได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นสรุปเนื้อหาหน้านี้ให้หน่อย บทความนี้มีความแตกต่างจากบทความก่อนหน้านี้อย่างไร นอกจากนี้เนี่ย Atlas เนี่ยยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆ อยู่เช่น มี Memories ที่ทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยจดจำสิ่งที่คุณเคยอ่านหรือค้นคว้าไว้ แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยเก็บข้อมูลเนี้ยมาเปรียบเทียบกับข้อมูลในอนาคตได้ และอย่าง Agent Mode ที่จะทำให้ ChatGPT เนี่ยสามารถทำงานแทนคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเปิดเว็บหาข้อมูลหรือสามารถจัดตารางงานได้ ทั้งหมดเนี่ยครับก็คือเว็บเบราว์เซอร์ที่มีแถบ AI อยู่ด้านข้างตลอดเวลานั่นเอง ทุกคนคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Atlas เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะลองเปิด Atlas ให้ทุกคนได้ดูกันครับว่า ตอนนี้เนี่ยหน้าตาเว็บเบราว์เซอร์ของ Atlas เป็นอย่างไร และการใช้งานพื้นฐานของมันเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันครับ ปัญหาที่ผมอยากจะเอา Atlas เนี่ยมาแก้ปัญหาเนี่ยครับก็คือปัญหาเรื่องของการเรียนรู้ในยุคดิจิตอลนะครับซึ่งในยุคดิจิตอลเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นยุคที่มีข้อมูลเยอะมาก และขาดระบบที่ช่วยในการจัดการองค์ความรู้ต่างๆ ที่อ่านมาอีกด้วย ส่วนใหญ่พอเราใช้เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเราก็จะใช้มันเพื่อหาข้อมูลเฉยๆแต่เราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆนั่นเอง เจ้าตัว Atlas เนี่ยครับจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาที่เรากำลังค้นหาอยู่มากขึ้น ไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวครับแต่คุณสามารถใช้ AI เนี่ยในการถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหานั้นได้มากขึ้นอีกด้วยครับพอเรากดตัว Atlas เข้ามานะครับนี่จะเป็นหน้าตาแรกเมื่อเราเข้า Atlas เข้ามาเลยนะครับหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับเว็บ ChatGPT เลยที่เราใช้ในการเข้าเว็บ ChatGPT เพื่อถามคำถามในแชทบอทนั้นเลยนะครับมันก็จะมีคำถามแนะนำต่างๆนะครับรวมถึงมี Agent Mode ที่ทำให้ ChatGPT เนี่ยสามารถทำงานแทนเราได้ ซึ่งพอเราเข้ามาเราสามารถพิมพ์คำถามต่างๆ ลงไปในช่องนี้ได้เลย แล้วมันก็จะเปรียบเสมือนกับ โยนเข้าไปให้ ChatGPT ตอบนั่นเองนะครับ เคสแรกที่ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเคสที่เราต้องการจะทำความเข้าใจเนื้อหาอะไรสักอย่างจากเอกสารชุดหนึ่งที่เราค้นหาเจอในเว็บเว็บหนึ่งนะครับ โอเคครับ สมมุติว่านี่คือหน้าตาเอกสารที่เราค้นหาเจอในเว็บไซต์นะครับ ผมอ่านมาสักนิดนึงแล้ว แต่ว่าผมอยากจะทำความเข้าใจมันมากขึ้นว่า เอกสารชุดนี้เนี่ยมันเนื้อหาหลักคืออะไร Main idea คืออะไร root cause ของมันคืออะไรนะครับ แล้วเขาใช้ solution อะไรนะครับ อาจจะลองถามคำถามสักนิดนึงดูนะครับ วิธีการใช้ก็คือไปที่แถบด้านบนขวาตรงนี้ครับ มันจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมาเลยคือคำว่า ask ChatGPT เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ พอกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีแถบด้านขวาขึ้นมา แล้วมันก็จะมีแถบให้เราเนี่ยพิมพ์คำถามถามเลย แล้วด้านบนเนี่ยครับจะมีการกำกับว่าสิ่งที่แนบไปกับแชทเนี้ยก็คือเอกสารชุดนี้ที่อยู่ในหน้าเว็บนี้ นั่นแปลว่าพอเราเข้าเว็บอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเรากด ask ChatGPT มันจะเปรียบเสมือนกับเราแนบเว็บไซต์นั้นเข้าไปกับตัวแชทเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นพอเราถามคำถามอะไรนะครับ มันก็จะพยายามหาข้อมูลจากเว็บไซต์ในหน้านี้ที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ และมันอาจจะออกไปหาข้อมูลจากที่อื่น เพื่อมาเสริมจากตรงนี้ได้ด้วยถ้าเราต้องการจริงๆ โอเคครับ พอเราถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มตั้งคำถามได้เลยนะครับ อย่างคำถามแรกที่ผมตั้งก็คือ main idea ของเอกสารนี้คืออะไร ผมพิมพ์ถามเลย การทำงานก็จะคล้ายๆกับเว็บ ChatGPT เลยครับ ก็คือเขาก็จะพยายามไปหาข้อมูล แล้วก็พยายามมาตอบคำถามให้เรานะครับเขาจะพยายามอ้างอิงจากเว็บไซต์ที่เราเปิด Ask ChatGPT ขึ้นมานั่นเองครับ และตอนนี้เนี่ยคำตอบที่เขาพิมพ์มาก็คือ แนวคิดหลักของเอกสารนี้เนี่ยคือพัฒนา framework ที่ชื่อ SimRAG เพื่อให้ระบบ RAG มีความรู้ตัวเองนะครับ หรือ Meta Cognition มากขึ้น สามารถรู้ว่าเมื่อไหร่ควรค้นข้อมูลต่อ เมื่อไหร่ข้อมูลเพียงพอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการสรุป Main Idea นะครับ สมมติผมอยากถามคำถามต่อ เราไม่รอช้าเราก็พิมพ์คำถามต่อได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการถามว่า solution ของเขาแก้ปัญหาเรื่องอะไร พิมพ์ไปแบบนี้แล้วเราก็รอคำตอบจาก ChatGPT ได้เลยนะครับคำตอบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่มาจากเว็บไซต์หน้านี้ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเว็บไซต์ตรงนี้อาจจะเป็นเว็บบทความ Medium เว็บ LinkedIn หรือเว็บอะไรก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยพอดีว่าเว็บนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ PDF มันเลยทำให้ทุกคนอาจจะเห็นภาพว่ามันเป็นไฟล์ PDF เนาะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับจะเป็นเว็บไซต์หรือจะเป็นอะไรก็ได้นั่นเองครับ ตรงนี้เขาก็ค้นหาและตอบได้เลยครับว่าปัญหาที่ต้องแก้เนี่ยระบบ RAG แบบหลายรอบมักทำงานผิดพลาดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคำตอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจากประโยชน์ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานก็ตามนะครับ เราสามารถใช้ Atlas เพื่อไปสรุป Lecture Note ออกมาเป็น Bullet Point ได้ หรืออาจจะทำมาเป็น quiz อ่านบทความได้ หรือพี่ๆวัยทำงานเนี่ยครับอาจจะใช้ในการสรุปการประชุม หรือสรุปข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสลับหน้าจอไปยังเว็บ ChatGPT เลย เราสามารถเปิดแถบด้านข้างนี้ แล้วพิมพ์คำถามที่เราอยากถามได้เลยนั่นเองครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ AI แค่ในการถามตอบถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะนอกจากสรุปเนื้อหาเนี่ยมันยังสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับ อย่างที่บอกในตอนต้นครับ นั่นก็คือเรื่องของ Memory แล้วก็ Agent Mode นั่นเอง อีกเคสหนึ่งที่ผมอยากจะลองยกตัวอย่างให้ดูก็คือเคสของการใช้ Agent Mode ครับ Case study ที่ผมอยากลองยกตัวอย่างก็คือใช้ Agent Mode ในการหาเส้นทางในการเดินทางนั่นเองนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างว่าผมเนี่ยเริ่มเดินทางจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือ KMU TNB นะครับ ผมต้องการจะเดินทางไปที่ไบเทคบางนา ในช่วงวันพุธเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ผมอยากจะหาเส้นทางที่เลี่ยงรถติดมากที่สุด เพราะว่าใน map เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแนะนำทางที่เร็ว แต่มันก็อาจจะมีรถติดได้ ผมก็เลยจะลองหาดูว่ามันมีเส้นทางที่เลี่ยงการรถติดไหมนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมอยู่หน้าแรกของ Atlas นะครับ ผมก็ลองใช้ prompt นี้ครับก็คือเลือกเส้นทางจาก KMU TNB ไปยังไบเทค ที่เลี่ยงรถติดในวันพุธช่วง 5 โมงเย็นได้มากที่สุด พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราไปที่เครื่องหมายบวก กดบวกตรงนี้ แล้วเราก็กดคำว่า Agent Mode ปุ๊บ นี่ครับ ตอนนี้สิ่งที่ Atlas กำลังจะทำคือ เขากำลังจะหาข้อมูลในรูปแบบ Agent Mode เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง กดไปปึ้ง เดี๋ยวเรารอดูเลยครับว่าการทำงานของ Agent Mode เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูจุดเด็ดๆของมันเลย ตอนนี้เนี่ยครับสิ่งที่ตัว Atlas พยายามทำก็คือพยายามคิดจาก user request นะครับ ก็คือพยายามคิดตามว่าสิ่งที่ user ต้องการคืออะไรนะครับ ก็คือคิดจาก prompt นั่นเองนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสวิชจากหน้าแชทเนี่ยมาเป็นหน้า Google Map ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็พยายามจะตั้งว่าเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือไปยังไบเทคบางนาเนี่ย โดยทั่วไปมันมีเส้นทางอะไรบ้างนะครับ แล้วเขาก็พยายามจะประเมินต่างๆนะครับพูดง่ายๆก็คือพยายามคิดตามนั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้ลองสวิชไปเร็วๆเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ agent เนี่ยใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะครับ เพื่อหาว่าเส้นทางไหนเนี่ยรถน่าจะโล่งที่สุด ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือเขาเนี่ยทำงานแทนทุกอย่างเลยนะครับ ลองกดปุ่มตรงนี้ ลองกดปุ่มตรงนี้ ลองกดปุ่ม Depart at ลองเลือกดูแล้วก็ลองเทียบดูว่าเส้นทางไหนเป็นยังไงนะครับ แล้วเขาก็ พิมพ์เป็นคำตอบมานะครับ แล้วก็ลองบอกว่าเส้นทางที่ Google Map คำนวณเนี่ยวันพุธที่ 5 นะครับ เวลา 5 โมงเย็นเนี่ยครับจาก KMU TNB ไปยังไบเทคเนี่ยมี 3 เส้นทางเส้นทางแรกผ่านทางพิเศษศรีรัชเส้นทางที่ 2 ผ่านทางพิเศษศรีรัชเส้นทางที่3เนี่ยผ่านทางถนนรัชดา ระยะทางประมาณ 29 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 40 ถึง 1 ชั่วโมง 10 นาที ถึงปลายทางราวๆ 6 โมง 10 นาที เส้นทางที่2เนี่ย 27 กิโลเมตร แต่ใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 1 ชั่วโมง 25 นาที ถึงประมาณ 18 นาฬิกา 25 นาที และเส้นทางที่ 3 เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 2 ชั่วโมง ถึงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เขาก็แนะนำว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรช่วงเย็นมากที่สุด แนะนำให้เลือกเส้นทางแรก แม้จะมีค่าทางด่วน แต่ก็มีช่วงเวลาเดินทางสั้นที่สุดเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นในช่วงเวลา 5 โมง ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการทำงานของ agent ก็คือเราพิมพ์คำสั่งไป แล้วเขาก็จะทำงานแทน ซึ่งรูปแบบการทำงานแทนของเขาก็คือเขาจะเข้าเว็บไซต์แทนตัวเราเลย และเขาก็จะพยายามหาข้อมูลต่างๆ จากเว็บต่างๆ Google Map บ้าง หรืออาจจะไปดูบทความต่างๆ มา แล้วก็รวบรวมเป็นคำตอบให้กับเราตรงนี้ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้นนั่นเองครับ เคสอื่นๆที่สามารถใช้ Agent Mode ได้ที่ผมแนะนำก็คือลองเทียบราคาจากเว็บต่างๆนะครับ สมมติว่าอยากจะซื้อสินค้าสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนจะถูกกว่ากันนะครับ ก็ลองใช้ Agent Mode ในการค้นหาข้อมูลดูครับว่า Product ตัวนี้ร้านไหนจะให้ราคาที่ถูกกว่ากัน หรือ Product ตัวนี้เนี่ย ร้านไหนจะมีโปรโมชั่นที่ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงมากที่สุดนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ การใช้ AI เนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำในการใช้ AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยครับก็คือถ้าเราใช้ AI ทั้งหมด 100%นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองเราอาจจะขาดการฝึกฝนในการคิด และอาจจะทำให้ทักษะการคิดของเราแย่ลงนะครับ อยากให้ใช้ AI เป็นตัวช่วยนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น และเข้าใจมันได้มากขึ้น หลังจากที่เราพยายามเข้าใจมันด้วยตัวเองแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานนะครับ ลองเอา Atlas เนี่ยไปใช้เพื่อเรียนรู้และสร้างประโยชน์ให้เกิดสูงสุดสำหรับแต่ละคนนะครับอย่างหนึ่งที่ผมลองใช้เนี่ยก็คือลองใช้แล้วเนี่ยมันเรียนรู้ได้มากขึ้น เรียนรู้ได้ลึกขึ้น และทำความเข้าใจได้เร็วขึ้นนั่นเองครับถ้าคุณชอบเจ้าตัว Atlas นะครับก็ไปลองโหลดมาใช้กันดูนะครับแต่ต้องบอกก่อนครับว่าในวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยครับ Atlas เนี่ยเปิดให้ใช้เฉพาะในระบบของ Mac เท่านั้นนะครับในฝั่งของ Windows หรือ Android เนี่ยครับต้องรอก่อนนะครับอาจจะได้ใช้อีกทีในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักเจ้าตัว Atlas นะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยถ้าอยากจะลองใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่มี AI ควบคู่เนี่ยก็ลองเอา Atlas ไปใช้กันดูนะครับและนอกจากคลิป Atlas เนี่ยผมมีคลิปที่สอนเกี่ยวกับ Notebook LM นะครับก็ลองกดติดตามเพื่อดูคลิปเกี่ยวกับ Notebook LM หรือคลิปอื่นๆได้ในช่อง GoodBullet Channel นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์แล้วก็ถ้าคุณมีเพื่อนที่ชอบ AI เหมือนกันกับผมเนี่ยส่งคลิปนี้ให้เพื่อนคุณต่อได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ